แต่งตัวศูนย์ Robux เบื่อไหมคะที่จะต้องเล่น Roblox แล้วแต่งตัวธรรมดาธรรมดาไม่น่ารัก ซึ่งเราจะเปลี่ยนตัวละครธรรมดาเริ่มต้นของ Roblox นี้ให้เป็นตัวละครน่ารักแบบนี้ค่ะ ขั้นแรกเข้าไปที่ Marketplace แล้วก็ไปที่ตัวละคร กดซื้อน้องหลินได้เลย กดรับมา หลังจากกดรับแล้วก็ไปทำการสวมใส่และเปลี่ยนสีให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะได้ตัวละครน่ารักน่ารักแบบนี้
お兄ちゃん、お兄ちゃん。
ชึบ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 เอ้ยโอ้ย
เอ้ยขวาร้ายซ้ายดีไปเลย ขวาร้ายเอา แปลงไปเลย ซ้ายมาแล้วและซ้าย ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับ Macaronisikai ช่องมือใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ